ลามาคืนสุดหลอน คำสั่งสุดท้าย เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนฝนตกหนักขณะที่นนท์พนักงานส่งอาหารกำลังรอรับคำสั่งอาหารด่วนจากลูกค้าที่ใช้บริการในแอปพลิเคชันส่งอาหารเขาได้รับงานส่งอาหารไปยังบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า ซึ่งอยู่ปลายซอย ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปเพราะมีเรื่องเล่าว่าบ้านหลังนี้ร้างและถูกทิ้งมานานหลายปี นนท์คิดว่าคงเป็นเพียงเรื่องเล่าเมื่อเดินทางไปถึงบ้านที่ดูเก่าซอมซ่อประตูหน้าบ้าน เปิดออกเอง และมีเสียงดังแผ่วเบาเหมือนคนกระซิบ นำอาหารเข้ามาส่งในบ้าน นนท์ลังเลแต่ตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านข้างในบ้านมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาอย่างรางๆ เขาเดินตามทางเสียง จนมาหยุดที่ห้องครัวขณะวางอาหารที่โต๊ะนนท์รู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองจากความมืดเมื่อเขาหันไปกลับเห็นเงาร่างบางอย่างปรากฏอยู่ในเงามืด ทันใดนั้นมีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง ขอบคุณที่มาส่งอาหารคำสั่งสุดท้ายที่คุณจะได้รับ นนท์รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ใกล้เข้ามาเขารีบวิ่งออกจากบ้านแต่ประตูถูกล็อกจากด้านนอกเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นทุกมุมของบ้านและสุดท้ายนนท์ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับคำสั่งอาหารที่ไม่เคยถูกส่งกลับมาอีกเลย ลามาคืนสุดหลอน คำสั่งสุดท้ายจากลูกค้า บรรยากาศกลางคืนฝนตกโปรยปรายใบหน้าของเมษา พนักงานส่งอาหารมอเตอร์ไซค์เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเขามองแอปพลิเคชัน ส่งอาหารบนมือถือก่อนนอนที่จะเห็นคำสั่งซื้อที่เขารู้สึกแปลกใจร้านอาหารที่ลูกค้าสั่งอยู่ในซอย ที่ไม่คุ้นเคย และดูเหมือนจะอยู่ในพื้นที่ที่แทบไม่มีคนอาศัยแต่เพราะต้องการทำยอดส่งเมษาตัดสินใจรับงาน เมื่อเมษาขับรถเข้ามาในซอยมันเงียบงัน และไม่มีบ้านเรือนใด ที่เปิดไฟถนนหนทางเต็มไปด้วยเงาของต้นไม้ และในที่สุด เขาก็มาหยุดที่บ้านไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างเมื่อเขาเคาะประตูก็ไม่มีเสียงตอบรับแต่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆดังออกมาจากภายในบ้าน เมษาถือถุงอาหารไว้ในมือขณะที่ประตูเปิดออกด้วยเสียงที่ดังเอียดร่างของชายชราเดินออกมารับถุงอาหารด้วยมือที่สั่นเทาใบหน้าของเขาซีดเซียว และดวงตาดูเหมือนจะไม่มีแววชีวิตเมื่อเมษาส่งอาหารเสร็จ และเตรียมที่จะกลับชายชราคนนั้นพูดคำสั้นๆที่ทำให้เมษาต้องหยุดเดิน อย่ามองกลับมา เมษาขับมอเตอร์ไซค์ออกมาอย่างรวดเร็วหัวใจเต้นแรง เพราะความรู้สึกกลัวเขาไม่สามารถสลัดคำพูดนั้นออกจากใจได้ขณะที่ขับผ่านกระจกมองหลังเขาเห็นเงามืดตาม หลังเขามาขาของเมษาเริ่มอ่อนแรงแต่มอเตอร์ไซค์กลับดับกระทันหันเขาพยายามสตาร์ทรถซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ไม่ติด ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบที่น่าขนลุกดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้ามองกลับมาแล้ว ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทเมษาไม่เคยกลับบ้านในคืนนั้น และทุกคนที่ได้ยินเรื่องราวของเขาต่างไม่กล้าไปที่ซอยนั้นอีกเลย ลามาคืนสุดหลอน ตอน คำสั่งสุดท้าย ในคืนฝนตกหนัก พนักงานส่งอาหารหนุ่มได้รับคำสั่งด่วน ให้ไปส่งอาหารที่บ้าน หลังหนึ่งในซอยที่มืดมิด ขณะขี่รถไปตามเส้นทางสายเปลี่ยวเสียงฝนตกกระทบพื้นดังก้องกลิ่นเหม็นเน่าอบอวลไปทั่วบริเวณ เมื่อเขามาถึงบ้านหลังนั้นพบว่ามันเป็นบ้านเก่าที่ทรุดโทรม และเงียบสงัดหน้าต่างทุกบานปิดสนิทไฟในบ้านมืดสนิทเขาลังเลที่จะเข้าไปแต่คำสั่งยืนยันให้เขาส่งอาหารไปที่ประตูหลังของบ้าน ขณะเดินไปที่ประตูหลังเขาได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆอยู่ด้านหลังเขาหันกลับไปมองแต่ไม่พบใครเมื่อมาถึงประตูหลังมันค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆเผยให้เห็นเพียงเงาดำร่างหนึ่งยืนอยู่ในความมืดเสียงกระซิบแผ่วเบากระซิบว่าขอบใจนะสำหรับคำสั่งสุดท้าย ชายหนุ่มวิ่งหนีทันทีแต่เมื่อมองกลับไปบ้านหลังนั้นหายไปแล้วทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและกล่องอาหารที่ตกอยู่กลางถนน ลามาคืนสุดหลอนตอนถนนไร้ทางกลับกลางดึกท่ามกลางความเงียบงันตัวเอกขับรถกลับบ้านหลังจากทำงานเลิกดึกถนนที่มืดสนิทและไร้ผู้คนรถคันเดียวที่วิ่งอยู่ดูเหมือนถูกล้อมรอบด้วยความมืดเสียงเครื่องยนต์เป็นเสียงเดียวที่ดังอยู่ในตอนนี้ ไฟท้ายแปลกๆที่ปรากฏขึ้นมาในกระจกหลัง ขณะที่เขามองกระจกมองหลังเขาเห็นไฟท้ายของรถอีกคันที่ดูเหมือนจะไล่ตามมาทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครอยู่บนถนนเขาหันกลับไปดูข้างหลังแต่ไม่เห็นอะไร การไล่ตามที่ไม่มีที่สิ้นสุดเขาเร่งความเร็วเพื่อหนีไฟท้ายแต่ไม่ว่าจะเร่งแค่ไหนไฟท้ายก็ยังตามมาไม่หยุดเขาเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติหัวใจเต้นแรงรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังอยู่ในรถกับเขา ในที่สุดตัวเอกหยุดรถและลงมาตรวจสอบแต่กลับพบว่าถนนนั้นว่างเปล่าไม่มีรถไม่มีใครอยู่ข้างหลังมีเพียงความเงียบที่น่าขนลุก ลามาคืนสุดหลอนตอนสายส่งมรณะในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักและฟ้ามืดสนิทเด็กหนุ่มชื่อก้อง ทำงานเป็นพนักงานส่งอาหารขี่มอเตอร์ไซค์เขาได้รับคำสั่งให้ไปส่งอาหารที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า ถนนเก่าๆที่ถูกลืมในแถบชานเมืองที่ที่แม้แต่แผนที่ยังไม่แสดงชัดก้องรู้สึกแปลกแต่คิดว่านี่คืองานที่เขาต้องทำเมื่อไปถึงบ้านหลังดังกล่าวสภาพบ้านเก่าโทรมเต็มไปด้วยเถาวัลย์และหญ้าที่งอกสูงหน้าบ้านแต่มีแสงไฟจากหน้าต่างห้องหนึ่งก้องรู้สึกหวาดหวั่นแต่ยังเคาะประตู ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกโดยไม่มีใครอยู่ก้องรู้สึกไม่ดีจึงตัดสินใจเข้าไปในบ้านเพื่อตามหาเจ้าของบ้านภายในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นหนาและกลิ่นอับชื้นเสียงกระจกบานเล็กๆละลายตามลมขณะที่ก้องก้าวไปเรื่อยๆเขาได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเบาๆจากชั้นบน เมื่อเขาขึ้นไปถึงห้องที่มีแสงสว่างเขาพบว่าไม่มีใครอยู่แต่กลับเห็นรูปถ่ายเก่าๆบนกำแพงทุกภาพมีแต่พนักงานส่งอาหารที่หายตัวไปในเมืองและก้องก็พบว่ามีรูปหนึ่งคือเขาเองในวินาทีนั้นไฟก็ดับลงเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นจากทั่วห้องก้องรีบหนีออกจากบ้านแต่ประตูทุกบานถูกล็อกและเขาต้องหาทางออกก่อนที่บางอย่างจะตามมาหาเขา ลามาคืนสุดหลอนตอนคำสั่งสุดท้ายตอนดึกคำสั่งด่วนกลางดึกเป็นเวลาตีสองไรเดอร์ได้รับแจ้งเตือนคำสั่งซื้ออาหารที่มาอย่างกระทันหันแม้ว่าจะเกือบจะเลิกงานแล้วแต่เขาก็รับงานนี้ร้านอาหารที่เปิดตลอดคืนจัดเตรียมอาหารไว้เสร็จเรียบร้อยเมื่อไรเดอร์นำอาหารขึ้นรถเขาสังเกตว่าปลายทางอยู่ลึกเข้าไปในซอยเปลี่ยวและไม่มีบ้านคน ทางเปลี่ยวที่ไม่มีจุดสิ้นสุดไรเดอร์ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าซอยตามแผนที่แต่ยิ่งขับเข้าไปก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถนนไม่มีที่สิ้นสุดทั้งๆที่ระยะทางจากแผนที่บอกว่าใกล้ถึงแล้วแต่เขาขับมาเป็นสิบนาทีแล้ว ก็ยังไม่เห็นบ้านหรือจุดหมายใดๆบ้านเป้าหมายที่ถูกทิ้งร้างในที่สุดเขาก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งที่ดูเก่า และทรุดโทรมเหมือนไม่มีใครอาศัยอยู่มานานแล้วแต่แสงไฟหน้าบ้านกลับเปิดอยู่แม้จะรู้สึกแปลกใจ และไม่สบายใจแต่ไรเดอร์ก็ลงจากรถ และเดินไปเคาะประตูเพื่อส่งอาหาร เงามืดในบ้าน เมื่อประตูถูกเปิดออกเงามืดใหญ่โผล่ออกมาจากภายในบ้านเงานั้น ค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาหาไรเดอร์เขาถอยหลัง ด้วยความตกใจ แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมาจากเงานั้นแม้ว่าเขาพยายามจะพูดหรือขอความช่วยเหลือ การหายตัวไปของไรเดอร์ เช้าวันรุ่งขึ้นโทรศัพท์ของไรเดอร์ยังคงส่งเสียงแจ้งเตือนคำสั่ง ที่ยังไม่ได้ส่งอาหารในถุงวางอยู่หน้าบ้านเก่า แต่ไรเดอร์หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ